สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้รองเท้า Air Jordan 1 Low มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ครับออกมาได้สักพักนึงละ เนาะ มาดูกันเลยดีกว่า ก็เหมือนกับว่า บ้านเราก็มีคนสนใจอยู่เนาะ ตัวนี้ชื่อว่า Air Jordan 1 Low SE นะครับ ก็ ผมมองนะ คือรูปทรงมันก็คล้ายๆกับ Dunk Low เนาะราคามันก็ ถือว่าโอเคนะ มันก็ ถ้าถามว่าราคาที่นี่นะ ราคาในอเมริกาเนี่ยพอๆกันนะครับ แต่บ้านเรา Dunk Low มันอาจจะแพงกว่าเนาะ นี่นะครับ กระดาษนะครับก็จะมาด้วยหมายเลข 23 นะ ตัวเล็กๆนะครับ เต็มเลยตัวสีทองนะ นี่ครับ คือตัวนี้ผมก็ ไปหาซื้อมานะครับ ก็ไม่ได้จากช็อปของ Nike นะ แต่ไม่ได้ช็อปอื่น นะครับ ตัวนี้มันเคยออกมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้เขามา กลับมา restock นะครับ ผมมองแล้วว่าเฮ้ยคู่นี้รุ่นนี้มันสวยนะครับ โอเค เรามาดูกันครับ เรามาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ตัวนี้มันโดดเด่นยังไงนะครับ จะเห็นเลยสมมุตินะครับ ที่มันจะแตกต่างกว่า กับปกตินะ ตัวนี้มาในโทนออกสีแบบยังไงอะสีน้ำนมอะ นมสีขาวๆขุ่นๆยังไงสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ มีการสาดสีนะครับสะบัดสี สะบัดสีลงไปนะครับ เนาะ ก็วัสดุนะครับ ใช้หนังกับผ้านะผสมกันนะครับ อ่ะมาดูกันใกล้ๆ นี่ครับ นี่คือลูกเล่นของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เป็นหนังนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง แล้วก็ไล่มาเนาะไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นผ้า สวูดตัวนี้นะครับ ไม่ได้เป็นนูนนะ เป็นแบบพิมพ์ เนาะนี่เป็นพิมพ์ ครับ เป็นพิมพ์แบบตวัดปุกกันอะไรเงี้ย ก็ สีที่เขาสะบัดใส่เนี่ยมันก็จะมี สีเขียวสีส้มนะครับ แล้วก็สีดำ ที่ผมเห็นตอนนี้นะมี3สีนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับหัวรองเท้าเนี่ยก็จะตรงนี้เป็นผ้านะ เป็นหนังแล้วก็เป็นผ้านะครับ ไล่ขึ้นมาเนาะ จะเห็นว่าเขาจะคุมโทนด้วยโทนสีขาวนะครับ เชือกผูกรองเท้ามาสีเดียวครับเป็นสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลข23นะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับไม่ได้แบบโดดเด่นนะก็คือคุมโทนเนาะ ขึ้นมาข้างบนสุดลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะมีโลโก้ จัมแมนอยู่เราเขียน Air นะครับพื้นก็จะเป็น ป้ายแท็กสีออกครีมครีมหน่อยนะ นี่ ส่วนลิ้นรองเท้าเป็นสีขาวนะครับตัวปลายแบบปิดเนาะเย็บปิดนะครับ ใช้ผ้าสีดำ เย็บแบบปิด ส่วนฝั่งด้านในนะครับนี่แตกต่างกับฝั่งข้างนอกก็คือ เห็นแล้วครับสวูทแน่นอน สวูทตัวนี้ เปลี่ยนมาใช้เป็นหนังนะครับจากเมื่อกี้เป็นการพิมพ์ลายเนาะพิมพ์ลายสวูทสีดำแบบสะบัดนะครับ ส่วนจุดอื่น ก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัว Air Jordan ตรงนี้นะครับเป็นการปักนะ การปักไม่ใช่การปลักการปักนะครับ ปักลงไปด้วยด้ายสีดำนะครับ Air Jordan พื้นนะครับพื้นเป็นสีดำล้วนนะครับ เนาะ ผมว่า คือ มันเป็นรองเท้าที่แบบยังไงอะใส่แล้วมัน เข้ากับหลายๆชุดง่ายอะในโทนอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายก็เหมือนกันนะ นี่เลยสวูทอะไรเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่าง ก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ <laughs> คนที่มองว่า Dunk Low มันไกลเกินเอื้อมนะครับหรือว่าราคาสูงเกินไปอะไรเงี้ย ก็ลองมาดูนะครับ AJ1 Low นะ ลองมาดูนะครับที่อเมริกานี่ก็ฮิตนะครับ ยอมรับว่าฮิตมาก คือ ถามว่า ในการที่เขาบอกว่าฮิตในส่วนของแต่ละ ที่อ่ะแต่ละประเทศอ่ะก็คือเขามองเรื่องอะไรเขามองเรื่องราคา resale นะครับ เขามองว่าเอ้ยตัวนี้ราคามัน resale ขึ้นสูงอะไรเงี้ย ตัวนั้นก็ฮิตใช่ไหม หรือว่าเป็นความที่นิยมอะไรเงี้ยความนิยมของ ใครหลายๆคนที่อยากได้อย่างเงี้ยครับอย่างช่วงนี้Dunk Low Dunk Low อะไรเงี้ยคนก็แห่กันไป Dunk Low Dunk Low ใช่ไหมครับราคามันขึ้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 น แต่ถ้ามอง ในสไตล์ของรองเท้าแล้ว ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะในรูปลักษณ์ของรองเท้าเนี่ย มันไม่ได้ห่างกันมากนะ ถ้าเรามองอ่ะ เนี่ย นะครับ ผมก็เลยมี Dunk Low ค่อนข้างจะมีหลายคู่นะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับผมซื้อใหม่คู่หนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวจะมาให้ดูต่อเนื่องกันเลย นะว่าอีกคู่หนึ่งเป็นยังไงนะครับ นี่ โอเคส่วน insole นะครับให้ดู insole กันนิดนึง insole มาในโทนสีดำนะครับแล้วก็มีโลโก้ Jumpman สีขาวอยู่ข้างในนะ อย่างนี้นะ เป็นรองเท้ามีน้ำหนักเบาครับเพราะว่ามีการใช้วัสดุผ้าเข้ามาเนาะ มันจะเบากว่าหนังนิดหน่อยนะครับตัวนี้เวลาเราใส่เราก็จะรู้สึกสบายมากขึ้นนะครับใส่นานๆอะไรเงี้ยมันก็ มันเบาอะนะก็เลย คิดว่าน่าจะเดินได้ นานขึ้นสวมใส่ได้นานขึ้นนะครับ ส่วนไซส์นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครใส่ ไซส์ปกติเนี่ยผมแนะนำให้บวกนะ 0.5 เนาะบวกครึ่งไซส์นะครับเพราะว่า ในปลายเนี่ยมันจะแหลมนิดนึง มันก็คือจะบีบเท้าเรานิดนึงนะครับ เนาะ ก็ลองดูนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ลองนะก็ไปลองดูก่อนก็ได้ บางคนอาจจะชอบแบบเอ้ยพอดีพอดีแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใส่แบบสบายจริงๆผมว่าควรจะบวกครึ่งไซส์นะ เนาะ โอเคเราไปดู on feet กันดีกว่าครับว่ารองเท้าคู่นี้มันสวยหรือไม่สวย ไปดูกันครับ เป็นยังไงครับสำหรับ AJ1 Low คู่นี้ก็คือ Air Jordan 1 Low นั่นเองนะครับ มาในลักษณะแบบผ้าผสมกับหนังเนาะหนังผสมกับผ้า <laughs> นะครับมาในโทนแบบสีครีมครีมน้ำนมน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า มันเป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งนะครับ Air Jordan 1 Low เนี่ยเป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งเลยที่ ออกแบบมาได้สวยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือมีสีสันให้คุณได้เลือกเยอะมากนะ แล้วราคามันก็โอเคอยู่ ถ้าซื้อที่นี่นะครับ ซื้อที่อเมริกาเนี่ยราคาพอๆกันครับกับ Dunk Low เลย แต่ว่า Dunk Low เขาจะมีแบบไปต้องไปสุ่มซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะลำบากเนาะแต่ Air Jordan 1 Low เนี่ยก็คือ จะมีขายในช็อป นะครับในช็อปออนไลน์เนี่ยก็คือจะ มีมาทุกช่วงอ่ะมีตลอดอ่ะ สีอะไรที่ Dunk Low มีนะครับ Air Jordan 1 ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็มีมากกว่า นะครับโอเคก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าในสไตล์แบบนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ